สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาทำพิซซ่าหน้าชีสโฮมเมดแบบง่ายๆ เนื้อบางกรอบแล้วก็อร่อย ไม่นวดแป้งทำง่ายมากๆ ใครชอบตามมาเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมน้ำเปล่าอุ่นๆ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ย้ำนะ น้ำเปล่าอุ่นๆเท่านั้น ห้ามใช้น้ำร้อนจัดนะคะ จากนั้นก็ใส่ยีสต์แห้งหรือว่ายีสต์หวานนะคะ ตามลงไป เราจะพักทิ้งไว้ ห้า นาที ให้ยีสต์เขาละลายหรือว่าเราจะปลุกยีสต์ก่อนค่ะ ผ่านมา ห้า นาทีนะคะ จะเห็นว่ายีสต์เขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่ายีสต์ของเราทำงานได้ดีหรือว่ายังมีคุณภาพอยู่นะคะ เราก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมชามผสมแล้วก็ใส่แป้งลงไป วันนี้ใช้แป้งขนมปังนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็ใช้ไม้พาย คนไปมาแบบนี้ให้เกลือกระจายตัวค่ะ แล้วก็ทำหลุมนิดนึงนะคะ แบบนี้ ใส่น้ำมันพืชตามลงไป แม่มิ้วใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ตามด้วยตัวน้ำยีสต์ที่เราทำไว้ในตอนแรกลงไปค่ะ จากนั้นเราจะใช้ไม้พายต่อเหมือนเดิมนะ ใช้โคนผสมหรือว่าตะล่อมให้ส่วนผสมสองส่วนนี้เข้ากันดีให้เป็นก้อนแป้งค่ะ ขั้นตอนนี้จะเห็นว่าแม่มิวไม่ได้ใช้มือ เพราะว่าสูตรนี้ค่อนข้างที่จะติดมือนะคะ เราจะใช้เวลาในขั้นตอนนี้ประมาณที่ ห้า นาทีค่ะ ให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะพยายามคลึงนะคะ ให้เขาเป็นก้อนกลมๆค่ะ อ่า ประมาณแบบนี้ จากนั้นก็แรปพลาสติกหรือว่าปิดฝา พักเอาไว้ประมาณที่ หกสิบ นาที ให้ยีสต์เขาทำงานก่อนหรือว่าฟูขึ้นมาประมาณ สอง เท่าตัวค่ะ ในระหว่างที่รอพักแป้งอยู่ เรามาทำตัวซอสมะเขือเทศกันต่อเลยค่ะ เตรียมมะเขือเทศประมาณ สี่ ลูกแบบนี้นะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ใครจะปอกเปลือกก็ได้หรือว่าทำแบบแม่มิวก็ได้ค่ะ หั่นเป็นสี่แฉกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ ให้เปลือกเขาร่อนออก แล้วก็เนื้อมะเขือเขาสุกประมาณหนึ่งค่ะ ใช้เวลาในการต้มประมาณที่ สิบ นาทีนะคะ ผ่านมา สิบ นาทีจะเห็นว่าเปลือกเขาจะร่อนออกแบบนี้ค่ะ จะอ่อนตัวแล้ว เนื้อมะเขือก็สุกประมาณหนึ่งนะคะ เราก็นำมาแกะเปลือกออกได้เลยค่ะ ใครจะรอให้เย็นก่อนค่อยแกะก็ได้ แต่อันนี้แม่มิวแกะตอนที่ร้อนๆอยู่ก็จะใช้ส้อมช่วยแบบนี้นะคะ ค่อยๆแกะแบบนี้ทีละลูกนะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นในเครื่องปั่นหรือว่าเครื่องบดสับค่ะ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมอื่นๆก็จะมีเกลือป่น พาสเล่ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามด้วยออริกาโน แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบโหระพา อันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่จะหอมนะคะ แล้วก็กระเทียม ตามด้วยน้ำตาลทรายสักประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็พริกป่น ส่วนนี้ใครไม่ชอบให้พิซซ่ามีรสเผ็ดนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นะ แล้วก็นำไปปั่นให้เขาละเอียดเลยค่ะ เราก็จะได้ตัวซอสพิซซ่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดต่อบนกระทะให้เขาสุกดีค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆ จากนั้นก็ใส่ตัวซอสพิซซ่าลงไป ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะผัดให้ตัวซอสของเราสุกดี แล้วก็เริ่มแห้งค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหลวหรือว่าตัวน้ำซอสมะเขือเทศค่อนข้างเยอะนะคะ ผัดจนได้ประมาณนี้เลยค่ะ สุกดีสีเข้มขึ้น เริ่มแห้งก็ปิดไฟยกลงพักเอาไว้ ผ่านมา หกสิบ นาทีนะคะ แป้งก็จะฟูขึ้นมาประมาณ สอง เท่าตัว เขาจะเป็นเยื่อๆแบบนี้ค่ะ ก็นำออกจากชามผสมได้เลย จะติดมือนิดนึงนะคะ ใช้ไม้ไผ่เอาก็ได้ค่ะ แผ่นรองนวดแป้งให้โรยแป้งเล็กน้อยก่อนนะ ใส่แป้งลงไปนิดนึงค่ะ ใช้แป้งขนมปังได้เลย เพื่อไม่ให้ติดมือนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะนวดแป้งแป๊บนึงค่ะ เพื่อไล่ฟองอากาศออกนะ แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เตรียมถาดที่จะใช้อบพิซซ่าด้วยแป้งเล็กน้อย วางอ่าก้อนแป้งนะคะ ลงไปแล้วก็ค่อยๆคลึงแบบนี้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าติดมือก็ให้โรยแป้งนะคะ ค่อยๆคลึงให้เป็นแผ่นบางๆทรงกลมๆค่ะ ของแม่มิ้วเป็นถาดอบขนมสี่เหลี่ยมนะ ก็จะได้เป็นทรง อ่า ทรงกลมหรือว่าเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้แม่มิ้วทำกินเองก็ไม่ซีเรียสนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ จากนั้นก็ใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ให้เขาเป็นรู อ่า เพื่อที่เวลาเราอบนะคะ แป้งพิซซ่าเขาจะได้ไม่พองเป็นจุดๆนะคะ เรียบร้อยก็ใส่ตัวซอสพิซซ่านะคะ ตามลงไปค่ะ ถ้าใคร อ่า อยากให้พิซซ่ามีรสที่มีหวานนิดนึงเนี่ย เอ่อ แนะนำนะคะ ให้ใส่มายองเนสก่อน แล้วก็ค่อยตามด้วยตัวซอสพิซซ่าแบบแม่มิวนะคะ แล้วก็ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีส อันนี้ใครชอบเยอะชอบน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แม่มิวก็จะใส่ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะคะ สามารถแต่งหน้าพิซซ่าได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำพิซซ่าหน้าชีส ซอสมะเขือเทศที่มีความเผ็ดนิดนึงนะคะ เรียบร้อยก็นำเข้าเตาอบได้เลย วอร์มเตาก่อนประมาณ สิบ นาที ไฟบนล่าง สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ องศานะคะ เราใช้เวลาอบประมาณที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เตาอบแต่ละบ้านต่างกันให้คอยสังเกตหน้าพิซซ่านะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ พิซซ่าหน้าชีสของเรานะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็นำออกมาตักแบ่งแล้วก็พร้อมทานกันได้เลย ใครไม่มีที่ตักแบ่งแบบนี้ สามารถใช้มีดที่มีที่บ้านตักแบ่งทานได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ออริกาโนอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็หยิบไปทานได้เลยค่ะ จะเห็นว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ นี่จะได้แบบนี้เลย นะคะ พิซซ่าหน้าชีสที่มีความเผ็ดหน่อยๆนะคะ อร่อยมากๆเลย ขอบๆเขาจะมีความกรอบ ข้างในแป้งข้างในก็จะมีความกรอบหน่อยๆ พร้อมกับความนุ่มนะคะ อร่อยยังไงนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆ ใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกันฝาก กดไลค์กดแชร์ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ